Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Yamaha Grand Filano ยาสีฟัน Systema Advanced Charcoal
แทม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 แท
หนูอยากทำเหมือนคนพม่า
ม
เดี๋ยวไข่อันเนี้ยมันไม่มีแผ่นเอามาทำไม
อ้าว ไข่กลับไข่กลับไปก่อนไป กลับไปหนองคายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตากใหม่นะ
เอาเลยค่ะ
ไอ้ตากต่อเลย
ตักต่อเลย
โธ่
นี่เดี๋ยวดู skill การตากของหนู
ไม่ยากเลยการตากแค่จับวางเอง
เพราะว่าหนูเก่ง
มาแล้วหนูเดินทางมาแล้วจากจังหวัด
อ๋อ
นครหนองคาย
หนองคาย
นี่
นครหนองคาย
หนูมาจากหนองคายแล้วหนูก็มาตากเลยนะเนี่ยมาเหนื่อยไหมลูก
ง้างมากค่ะง้างมากวิ่งแล่นแล่นดุมดุมมานี่
อย่างมากค่ะวิ่งมาเล่น
อ๋อแล้วเราก็ตากทิ้งไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะตักทิ้งไว้แบบนี้เลย
ประมาณ
รอให้หน้ามันตึงถ้าแดดดีๆก็จะประมาณครึ่ง
นานเท่าไหร่
อ่ะพี่เกดรับหน้าเร็ว
ชั่วโมง
มานี่มานี่
มายืนรับหน้าอยู่กับกายอเร็วหน้าจะได้ตึงๆ ดีค่ะวิตึงเลยอ่ะ แต่ว่าต้องอีกสักแบบ 4-5 แดดอะอย่างเงี้ย
เอาจริง
จะยืนเฝ้าก็ได้นะคะถ้าไม่กลัวดำ
เอาไม่เป็น โอ้โห
ยืนเฝ้าได้เลย
อุ้ยหนูกลัวพี่เกด
ผมแบบ
ถ้างั้นก็เข้ามาเลยค่ะ
ไปละ เข้าหลบ
พี่แล้วเดี๋ยวผมถามนิดนึงครับอันนี้เราจะตากไว้ประมาณประมาณเท่าไหร่นะฮะนานเท่าไหร่นะ
ค่ะ ครึ่งชั่วโมงถ้าแดดดีๆค่ะ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเก็บเลย
ใช่
มันก็จะแข็งไปเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะใช่
หนูรู้แล้ว
อือฮึ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราไปกินที่กรุงเทพอะมันจะมีลายตารางเราก็เพิ่งรู้ว่า
ใช่ใช่ก็ดีแหละเป็นตาราง
ที่มามันเป็น
นี่แหละ
มาจากตรงนี้ หิวยัง
หิว
กินเลย
เดี๋ยวพี่จะพาไปกินข้าว
ไป ป่าเลี้ยงเหรอ
สักที่หนึ่งเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเอง
คุณลุงคิงคองเลี้ยง
Yes yes yes
โอเควันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับให้เรารู้ขอบคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่
ครับแค่เมื่อ
ะ
ะ
กี้ผมชิมกระยอไปผมก็อิ่มแล้วล่ะ
ไปแล้วนะกายอบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายกระยอ
กายอบอกไปเถอะพวกมนุษย์
พี่เกดให้มันหันไปหาพี่เกดบ้างนะ
ทำไมมันหันหาหนู
มันอ้าปากใส่หนูมันจะกินหัวหนูอยู่แล้วเนี่ย
วางเลย เริ่ม
อิตาดากิมัส
จะกินแล้วเด้อ
โฮบาย เอางี้เรามาซัดน้ำซุปร่วมสาบานกันหนึ่งช้อน
โอเค คำไป
ไป
กินโลด
ออย ดูนะ อิ่ม
นะ
หนูก็อิ่ม
พี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะถึงช่วงปลายๆแล้วปลายๆกระเพาะที่ควรจะต้อง ตบด้วยของหวานกันแล้ว
ใช่
ของหวานที่นี่เป็นทีเด็ด เดี๋ยวพี่จะ ให้คุณแม่แป๊ดมาแนะนำนี่มาแล้ว
มาแล้วของหวานของเรา
สวัสดีค่ะอิ่มหรือยังคะลูกอิ่มหรือยังอร่อยไหมคะ
สวัสดีครับแม่แป๊ ดอร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากค่ะ
แม่แป๊ดเชิญ
ยังไม่ให้อิ่มเพราะว่ามีแม่มีทีเด็ดก็คือของหวานทาร์ตปลานะคะลูก
ได้เลยครับ แม่วางเลย
เป็นเมนูเด็ดนะคะเราได้รับรางวัลที่1ครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะ
เรียกว่าอะไรนะครับแม่
ทาร์ตปลาน้ำโขงค่ะลูก
ผมเคยเห็นแต่เป็นพวกทาร์ตไข่ทาร์ตชีสอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามีของดีนี่เรามีปลาน้ำโขงนี่
อืม
แม่ก็เลยคิดว่าเราเอาปลาน้ำโขงมาทำทาร์ตดีกว่าลูก
แล้วมันสามารถเหรอคะ
เป็นของหวานได้ลูกลองชิมดูนะคะ
เหมือนเค้กปลาช่อนไหมคุณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
เค้กปลาช่อนอย่างเงี้ย
อ่ะถ้างั้น
ลองชิมดูนะ
พี่เก
ผม
คะลูก
สลุย
ขอชิมคือปลาในแม่น้ำโขงเนี่ยคือเป็นปลาตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
ลองชิมดู มีตั้งแต่ขีดหนึ่งไปถึง10 กว่ากิโล20 โลก็ยังมีค่ะ
นี่คือปลาเนื้ออ่อนเหรอฮะแต่มีที่แม่น้ำโขง
ใช่ค่ะที่ร้านเรามีไว้ตลอดมีค่ะ
ที่ร้านนี้มีตลอด
มีตลอดค่ะ
ก็คือถ้าจะกินทาร์ตปลาก็ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะเรื่องของ
ไม่
งั้นผมเปิดเลย
ปลาต้องมาบ้านแม่แป๊ดค่ะ
บ้านแม่แป๊ด
หลงป่าต้องมาหาแม่แป๊ด
ย่า
อ่า แล้วอันนั้นคืออะไรคะ
มันแก้ว
มันเป็น ผักเคียงเขาค่ะมันจะไม่เลี่ยนค่ะเป็นผลไม้นะคะ
เฮ้ย
มันคืออะไรคะแก่นตะวันปะคะ
ราดซอสไม่ค่ะ
อืม แม่
เป็นแอปเปิ้ล
แปลกดีแต่อร่อยฮะ
อร่อยไหมครับหอมนุ่มไหมครับ
อร่อยครับนุ่มมาก
มันเหมือนพัก
เบิ้ลอีกไหมคะ
มันเหมือนแบบไม่มีกลิ่นปลาอะไรเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็น
ขอเบิ้ลอีกชุดหนึ่งลูก
โอ้โหอันนี้มันเป็นไข่ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
หน้าซอสเลยค่ะแม่
ซอส
อ๋อผมรู้แล้ว
จะซอสของเราจะเป็นน้ำสลัด
ไข่จะอยู่ด้านบนแล้วก็ปลาอยู่ด้านล่าง
บางวันเราก็เอาสตรอเบอรี่มาทำ
พอเรากินเข้าไปด้วย แล้วปลามันทำให้เราแบบรู้สึกแบบว่ามันจะแบบมีความเค็มๆนุ่มๆนิดนึงมันเลยอร่อย
หอมไหมครับ หอมไหมครับ
หอมครับอร่อย
แปลกดีไหม
แปลกมาก
แปลกมาก
ไม่เลี่ยนเนาะ
ไม่เลี่ยนเลยฮะ
นี่ไงเนื้อปลาพี่เกด
ใช่ใช่ใช่แหกแหก
มันคือแอปเปิ้ล
โอ้ แม่ครับอาหารร้านแม่อร่อยมาก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
ดูจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันหมดไป แล้วยังมีท้องเหลือไว้กินของหวานด้วย
ขโมย
แล้วของหวานก็เบิ้ลด้วย
แล้วของหวานแม่ก็ให้เบิ้ลอีกนะครับ
อยู่นี่เราจะเอาตัวตนของเราก็คือปลาน้ำโขงปลาน้ำโขงมันจะมีความหอมในตัวของเขา
คือปลาน้ำโขงเนี่ยเป็นทีเด็ดของร้านแม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
เราจะพลิกตำนานอาหาร
ชอบอ่ะ
ดีอ่ะ
อีสานเราจะเอาปลาน้ำโขงมาทำเป็นอาหารจีนมั่ง
เนี่ยดูดีหมดแล้วเนี่ย
อาหารพวกสเต็กสลัดเราทำได้หมด
อ๋อ
นึ่งบ๊วยนึ่งซีอิ๊วนึ่งหิมะแล้วก็เป็นลาบเป็นหมก ถ้า
เห็นไหมแม่
เราจะทำเป็นของฝากมันจะขายได้ไหม
ได้สิแม่
ได้
มันเก็บได้นาน
ได้เหรอ
มันอยู่ได้ 5
ไหมคะแม่
อืม
วัน6 วันเป็นอาทิตย์นะคะ
อ๋อ ต้องแช่เย็นเหรอ
ไม่มีปัญหาค่ะวางไว้ข้างนอกแล้วก็แค่เวฟก็ทานได้แล้ว
ก็ได้เลย
ทาน
อันนี้สบายเลย
ไม่เวฟก็ได้
โอเคครับวันนี้อร่อยมากอร่อยไหม
อร่อยครับ
ขอบคุณแม่ก่อนแม่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องพาน้องๆไปเที่ยวอีกหลายที่เลยครับวันนี้
ค่ะก็ขอบคุณลูกแล้วก็ก่อนจะไปแม่ขอเซลฟี่หน่อยนะ
ได้เลย
ค่ะ ยินดี
เดี๋ยวนี้เขา
โอเคโอ
ค่ะ
เซลฟี่กันแล้วนะ
เคแม่ถือไว้ครับงั้นเดี๋ยวผมเข้าไป
1 2 3แชร์ ต้องแชร์ให้หลานดูหน่อยนึงสวยมาก
เนี่ยพี่อาย หนูรู้นะว่าพี่อายอ่ะรู้สึกยังไงกับพี่เกด เพราะว่าพี่เกดอ่ะดูแลอย่างดีเลยอ่ะ หนูว่าพี่อายต้องมีสักนิดอะที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เกดเป็นผู้ชายที่ดีมากอ่ะ
ไข่มุกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ที่มันเป็นอยู่มันเป็นยังไงอะแต่แบบ ไม่รู้อะ อึดอัดอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะทำยังไงดีอะ
หนูก็บอกไม่ได้ด้วยว่าพี่เกดจะชอบพี่อายหรือเปล่าหรือจะรู้สึกยังไงกับพี่อายหรือเปล่าเพราะเขาดูเป็นผู้ชายแบบว่า ใส่ใจผู้หญิงดูแลผู้หญิงดีมาก หรือว่าจะเป็นอย่างนี้กับทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เขาอาจจะเป็นแบบนี้กับทุกคนก็ได้อะ
แต่หนูเห็นสายตาพี่เกดเวลามองพี่อายนะดูเอ็นดูอ่ะ
นี่
อะ
ไม่หรอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ไม่รู้ว่าทำยังไงดีวะไข่มุก
ให้หนูลองถามพี่เกดดูไหม
บ้าไม่เอา ใครจะไปกล้าพี่
เฮ้ย
โอ๊ย
คุยรายการ
อะไรของพี่เกด
ทำไมต้องทำแบบนิ่งๆเงียบๆด้วยอ่ะ
ก็จะคุยอ่ะจะทำให้พี่เกดออกไปจากคลิปนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมใจร้ายจังอะไข่มุก
ไม่ใช่ เราว่า พี่เกดใจดีอ่ะซื้อน้ำมาให้เรากินด้วย
แน่นอนอยากกินน้ำไหม
กิน
เอาไปเอาไป
ขอบคุณครับ
ครับ
เอานี้ค่ะ
เฮ้ย พี่แกพี่อาเสียงอะไรอ่ะ เขาทำอะไรกันน่ะ
เออนั่นดิ
ไปดูกันไหม
ไป ไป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 
ไปดูดีกว่า
เป็นอะไร
ขอร้องอย่าทำแบบนี้ ขอร้องอย่าทำแบบนี้ ไปหนูไป
ไข่มุกว่าความรู้สึกของผู้หญิงมันซับซ้อนนะ สิ่งที่พี่อายรู้สึกไม่มีใครบอกได้ ว่ามันเรียกว่าอะไร และพี่อายอ่ะก็ไม่กล้าบอกออกไปเหมือนกัน อาจเพราะกลัวความผิดหวัง ที่จริงใครๆก็กลัวความผิดหวังกันทั้งนั้นแหละ จริงไหม โอ้ยพี่แจ๊ค
หุย
พี่แจ๊คพี่อายไปแจมกันเถอะ
อย่าไปเต้นกับพี่ๆอ่ะ
ไปเต้นกับพี่
ไปเต้นพี่ๆไปได้ไหมอ่ะ
นี่ไงพี่
ไป
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.